นี่เดฟฉันว่านายพอดีกว่านะ นายต้องหยุดเดี๋ยวนี้ฮะเสียงคุ้นๆเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เจ้าเมืองงั้นเหรอ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
เดฟ ลูลี่อยู่ไหน
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
อะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นี่พวกเขาสองคนหาย ไปไหนกัน เดฟแกอยู่ไหนนี่ฮะเดฟ เดฟ นี่นิว เอ้ย โอ้ฉันหาจนทั่วเลยอะ เฮ้ยยังเหนื่อยเลยอะนิวนี่เธอ เธอเห็นลูลี่หรือเปล่าอะแต่ว่าฉันน่ะฉันไม่เห็นเดฟเลยฉันก็จะบอกว่าฉันก็ไม่เห็นสองคนนั้นเลยอะนี่พวกเขาไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยนั่นสิสองคนนั้นหายไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยแล้วตอนเนี้ยหน้าของลูลี่อ่ะก็กลายเป็นเหมือนคนหน้าแก่ด้วยอ่ะเจ้าเมืองบอกฉันมาว่าตอนนี้ลูลี่อ่ะกำลังตกใจที่เห็นว่าตัวเองหน้าแก่อ่ะแต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าเดฟเนี่ยมันพาลูลี่ไปไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ตายเถอะนี่แกอยู่ไหนเนี่ยเดฟฉันจะจัดการแกเฮ้ยคีแล้วนายแต่งตัวอะไรของนายอ่ะนายจะไปจับโจรที่ไหนแต่งตัวเป็นตำรวจทำไมเนี่ยอ๋อคือว่าใครว่าตำรวจล่ะฉันน่ะนะนี่เลยดูด้านหลังฉันนี่นี่ด้านหลังฉันน่ะมันเขียนว่าฉันน่ะเป็นหน่วย เอฟ บี ไอ นี่ฉันน่ะไม่ใช่ตำรวจธรรมดานะก็นั่นแหละนายอ่ะจะแต่งทำไมแบบนี้เล่านายเป็นพ่อมดนะไม่ใช่ตำรวจสักหน่อยเอาก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ตำรวจฉันน่ะเป็นพอเลยพอเลยนี่ฉันไม่อยากมาเถียงกับนายนะเฮ้ยว่านายจะเป็นหรือไม่เป็นตำรวจก็ช่างเถอะแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องหาลูลี่ให้เจอก่อนฉันเป็นห่วงลูลี่เฮ้ยเดฟนี่นายทำอะไรของนายนี่ฮะนายบอกว่านายมีพลังที่ได้มาจากเจ้าเมืองไม่ใช่หรอใช่ฉันน่ะได้พลังมาจากเจ้าเมืองเอ่อแต่ว่าฉันก็ยังกลัวๆอยู่น่ะ ว่าฉันจะสู้กับเดฟได้หรือเปล่านี่นายต้องสู้ได้สินายอ่ะได้พลังมาจากเจ้าเมืองเลยนะฉันว่ายังไงซะนายก็ต้องสู้เดฟได้อืมขอบคุณนะที่เธอเชื่อมั่นในตัวฉันน่ะฉันจะไปจัดการไอ้เจ้าเดฟเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยหนีออกมาได้แล้วโอ้ยเฮ้ยยังไงซะฉันนี่นะก็ต้องพาลูลี่ออกมาจากบ้านนิวก่อน ถ้าเกิดนิวไม่เห็นลูลี่ในสภาพแบบนี้ฉันซวยแน่เลยอะ แล้วอย่างหนึ่งถ้าเกิดคีไม่เห็นฉันยิ่งซวยไปใหญ่เลย ลูลี่เธอเนี่ยไปอยู่กับฉันก่อนนะฉันจะพาเธอไปอยู่ที่บ้านของฉันก่อนแล้วกันนะ ไปดีกว่าลูลี่ฉันรักเธอนะถึงบ้านแล้วลูลี่เออไอ้ตัวหนักเหลือเกินเอ้ยเฮ้ย โอเคเราถึงบ้านแล้วลูลี่ฉันเธอไปนอนบนเตียงก่อนนะลูลี่ฉันขอโทษนะที่ฉันเนี่ยทำให้หน้าตาเธอเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนเนี้ยฉันน่ะต้องทำให้เธอสลบไปก่อนเพราะว่าถ้าเธอตื่นขึ้นมาอีก แล้วเธอก็จะตกใจกับหน้าตาเธออีก ฉันขอโทษนะลูลี่ ตอนเนี้ยขอฉันน่ะไปหาวิธีแก้ให้เธอไม่น่าแก่ก่อนนะ เอ้ยอะไรกันเนี่ยนี่เวทมนต์ทำให้มนุษย์หน้าแก่แบบนี้เลยเหรอ ทำไมตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็นพ่อมดฉันถึงเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นแบบนี้อ่ะก็ใช่ไงนี่เดฟนายนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้ลูลี่ต้องเป็นแบบนี้ฮะเอ้ย คี นี่นี่นายนายตามหาพวกฉันเจอได้ไงอ่ะนี่เดฟนายลืมไปหรือไงว่าฉันก็เป็นพ่อมดเหมือนนายนะ แล้วฉันจะตามหานายไม่เจอได้ไงเล่าแต่ว่าเอ้ยแต่ว่านายอย่าทำอะไรลูลี่นะนายอย่าเอาตัวลูลี่ไปนะฉันขอร้องเธอคีฉันรักลูลี่ฉันว่ายังไงซะลูลี่ก็รักฉันเหมือนกันอะไรนะนี่นายบอกว่าลูลี่รักนายงั้นเหรอตลกแล้วเดฟลูลี่ไม่รักนายหรอกนะเพราะว่าลูลี่อ่ะรักแซน นายปล่อยตัวลูลี่ไปเถอะแล้วฉันจะพาลูลี่กลับไปหาคุณนิวไม่มีทางไม่มีทางฉันไม่ยอมให้ลูลี่ไปกับนายหรอกเพราะว่าลูลี่เป็นของฉัน ไม่ได้นายห้ามพาลูลี่ไปนายนี่มันดื้อด้านจริงนะเดฟยังไงซะฉันก็จะพาลูลี่ไปลูลี่นี่เดฟนี่นายทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่านายจะปล่อยพลังใส่ฉันอีกฮะก็ใช่นะเด้ก็นายนายจะเอาลูลี่ไปจากฉัน ฉันไม่มีวันยอมเด็ดขาด เออเออเออ เออเออเอ้ย ฮะฉันเตือนนายแล้วนะคีแต่ว่านายก็ยังจะมายุ่งกับพวกเรานายไม่เข้าใจฉันหรอกว่าการที่ฉันรักใครฉันจะไม่ยอมปล่อยคนนั้นไปแล้วฉันก็รักลูลี่มากด้วยนี่เดฟนายนายทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ นายไม่นึกถึงตอนที่ฉันเป็นเพื่อนกับนาย ตอนที่เรายังเด็กๆที่เราเคยฝึกเวทมนต์ด้วยกันเพราะว่าตอนที่ฉันโตมาฉันก็ไม่ได้อยู่กับนายนี่ เราเคยอยู่ด้วยกันแค่ตอนเด็กๆแต่ว่าพอนายเริ่มโตนายก็ทิ้งฉันไปนายก็มาที่เมืองมนุษย์แล้วนายก็ปล่อยให้ฉันอยู่ที่เมืองเวทมนต์เน่าๆนั่นยังไงฉันกับนายก็ไม่ใช่เพื่อนกันหรอกเฮ้ยนายไปเถอะก่อนที่ฉันจะใช้พลังกำจัดนายคีฉันบอกว่าให้นายไปไงล่ะฮะไปดิฉันไม่อยากฆ่านายนะแล้วแกคิดว่าแกจะฆ่าฉันได้อย่างนั้นเหรอแกคิดว่าพลังเวทมนต์ของฉันสู้แกไม่ได้หรือไงฮะเดฟนี่แกบ่นอะไรฮะคีพลังของแกเหรอ <laughs> พลังของแกไม่มีวันสู้ฉันได้หรอกจำได้ไหมตอนที่เราฝึกเวทมนต์ด้วยกันน่ะพลังของแกสู้ฉันไม่ได้เลยอ่ะฮะทำไมฉันจะจำไม่ได้ว่าพลังของฉัน สู้แกไม่ได้แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วฉันมีพลังมากพอที่จะกำจัดแกก็เอาเลยสิแกก็แสดงพลังของแกมาเลยฉันนะนะจะยอมยืนอยู่เฉยๆให้แกปล่อยพลังใส่แต่ฉันว่าพลังของแกเนี่ยมันก็คงเจ็บเหมือนมดกัดยังไงซะแกก็ไม่มีวันสู้ฉันได้หรอกคี <laughs> แกไม่มีวันสู้ฉันได้หรอกเอาสิปล่อยพลังใส่ฉันเลยเอาเลย เฮ้ยอะไรอะเอ้ยเออเออเออแล้วตอนนี้แกรู้สึกยังไงใช่จะบอกว่าพลังของแกก็ยังเจ็บเหมือนมดกัดอยู่ดีเออ มันก็ไม่ได้รุนแรงสักหน่อยแค่เนี้ยฉันทนไหวอยู่แล้วนี่เดฟฉันขอร้องนายเถอะนะ ฉันไม่อยากฆ่านาย นายยอมปล่อยลูลี่ไปแล้วนายต้องกลับไปที่เมืองเวทมนต์กับฉันฉันนี่นะจะยอมกลับไปที่เมืองเวทมนต์กับนายไม่มีทางหรอก นายพูดบ้าอะไรเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือฉันจะไม่ยอมปล่อยลูลี่ให้ไปกับนายเด็ดขาดแสดงว่านายต้องการให้ฉันฆ่านายใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่นายจะฆ่าฉัน ฉันก็ขอทำการกำจัดนายก่อนดีกว่าไหมล่ะฮะคี เฮ้ย เออ เออเออเออ ตอนนี้เป็นไงกันบ้างนะเฮ้ยฉันว่าฉันรู้สึกเป็นห่วงคีจังเลยอะรู้สึกว่าคีจะไม่ชนะเดฟยังไงก็ไม่รู้สิมีลางสังหรณ์น่ะฉันขอให้นายปลอดภัยนะคี นายนายต้องช่วยลูลี่ให้ได้นะไงคีแกจะยอมฉันได้หรือยังฉันบอกแล้วว่าพลังของแกสู้ฉันไม่ได้หรอกเออเอออะไรกันเนี่ย นี่เราก็ได้พลังมาจากเจ้าเมืองแล้วนี่ แล้วทำไมเรา ถึงยังสู้เดฟไม่ได้อีกล่ะทำไมเดฟพลังแข็งแกร่งขนาดนี้ เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยเนี่ยฉันจะบอกว่าฉันไม่ยอมแพ้หรอกดีถ้าเกิดแกไม่ยอมแพ้ ก็เอาพลังฉันไปกินอีกรอบนึงละกันเฮ้ย เออเออ เอ้ยนี่เดฟนี่นายจะฆ่าฉันจริงเหรอนายนี่มันดื้อด้านจริงเลยโอเค ถ้าเกิดนายดื้อด้านขนาดนี้แล้วก็ ฉันว่านายก็คงต้องตายเลยนะพี่ฉันก็ยินดีนะที่ฉันน่ะได้รู้จักกับนายในฐานะพ่อมดด้วยกันและฉันก็ขอให้นายไปสู่สุคติแล้วกันนะเพราะว่านายวอนหาเรื่องเอง นี่เดฟฉันว่านายพอดีกว่านะ นายต้องหยุดเดี๋ยวนี้ฮะเสียงคุ้นๆเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เจ้าเมืองงั้นเหรอฮะเออเจ้าเมือง เจ้าเมืองยอมลงทุนมาที่โลกมนุษย์เหรอเนี่ยใช่ฉันยอมลงทุนมาหานายที่โลกมนุษย์แบบนี้และฉันต้องยอมปล่อยโลกเวทมนต์ไว้เบื้องหลังของฉันนายคิดดูสิว่าฉันเสี่ยงขนาดไหนที่ยอมมาตามตัวนายด้วยตัวฉันเองโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเจ้าเมืองจะยอมมาที่โลกมนุษย์เป็นไปได้ไงเนี่ยนี่ผมเป็นคนแรกหรือเปล่าเนี่ยที่ทำให้เจ้าเมืองยอมมาที่โลกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญยังไงก็ไม่รู้สิเดฟฉันคิดว่านายไม่ใช่คนชั่ว ที่ผ่านมานายเป็นคนดีมาตลอดเมื่อตอนเด็กๆนายก็เป็นคนดี ฉันยังจำได้เลยว่าฉันเคยสอนเวทมนต์ให้กับนาย นายก็ใช้เวทมนต์ในทางที่ถูกต้องมาตลอดแล้วไงอ่ะพูดพร่ำอะไรเนี่ยฮะไม่อยากฟังฉันไม่ฟังหรอกนะถ้าเกิดนายจะไม่ยอมกลับไปที่เมืองเวทมนต์ นายก็ต้องให้พลังคืนมาต้องเอาพลังคืนไปอย่างนั้นเหรอใช่นายต้องคืนพลังมาแล้วฉันก็จะให้นายเป็นแค่คนธรรมดา นายไม่อยากเป็นพ่อมดไม่ใช่เหรองั้นนายก็ต้องคืนพลังพ่อมดมาเกิดฉันคืนพลังไปฉันก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยฉันอยากเป็นคนธรรมดาก็จริง แต่ว่าฉันก็ยังอยากมีเวทมนต์อยู่แต่ว่าถ้าเกิดนายไม่คืนพลังนายก็ต้องกลับไปกับฉันที่เมืองเวทมนต์แล้วถ้าผมเออ ให้ลูลี่ไปด้วยได้หรือเปล่าอะแบบว่าให้ลูลี่ไปใช้ชีวิตอยู่กับผมที่เมืองเวทมนต์ได้หรือเปล่าคงเป็นไปไม่ได้มนุษย์จะไม่มีวันเข้าไปอยู่ในโลกเวทมนต์เด็ดขาดแม้แต่คนเดียวงั้นผมไม่กลับผมจะอยู่ที่โลกมนุษย์กับลูลี่งั้นนายก็คืนพลังเวทมนต์มา แล้วนายจงไปใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ปกติซะไหนๆเจ้าเมืองก็มาแล้วได้ งั้นฉันก็จะกำจัดเจ้าเมืองอีกคนนึงแต่ว่าเอ่อเจ้าเมืองมาใกล้ๆหน่อยสิครับ ผมมีเรื่องจะบอกเจ้าเมืองครับนายมีอะไรจะบอกฉันแล้วทำไมฉันต้องเข้าไปใกล้ๆนายด้วยคือว่าเรื่องเนี้ยเราต้องรู้กันสองคน จะให้คีได้ยินไม่ได้อะไรของนายนี่ฮะอ่ะมีเรื่องอะไรบอกฉันมาเออ ฮะ นี่เดฟนายไม่หยุดใช่ไหมได้ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้เอ้ยนี่ไอ้ คีนี่แกยังไม่ตายเหรอเนี่ย ฉันว่าแล้วนายนี่มันเหลี่ยมจัดจริงๆนะเดฟ เมื่อกี้นายให้ฉันเข้าไปใกล้เพื่อที่จะปล่อยพลังใส่ฉันใช่ไหมนายคงรู้แล้วสิว่าถ้าเกิดนายปล่อยพลังระยะประชิดใส่ฉันฉันจะตายได้นายนี่มันเออ เออเจ้าหมอนี่พลังเยอะเหลือเกินนะ เออเจ้าเมืองเจ้าเมืองเป็นไงบ้างครับฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะขอบคุณมากคีนี่เจ้าเมืองยอมลงทุนมาที่โลกมนุษย์เลยเหรอที่ฉันมาเพราะว่าฉันจะมาช่วยนายไงล่ะคี ฉันเห็นนายโดนเดฟปล่อยพลังใส่จนนายเกือบตายฉันทนดูไม่ได้ปล่อยฉันปล่อยฉันสิเว้ยปล่อยเออปล่อยบอกให้ปล่อยไงปล่อยเออปล่อยเดี๋ยวฉันจะพาเดฟกลับไปที่เมืองเวทมนต์ตอนนี้แหละฉันขอทำให้หน้าของลูลี่หายแก่ก่อนก็แล้วกัน ฮะ ตอนนี้ลูลี่หน้าหายแก่แล้ว ฉันขอโทษด้วยนะลูลี่ ที่ฉันต้องทำให้เธอหน้าแก่ขนาดนี้ ไม่งั้นล่ะก็เดฟจะไม่สำนึก แต่ว่าเจ้าเมืองครับ ขนาดลูลี่หน้าแก่ขนาดเนี้ย เดฟอะยังไม่สำนึกเลยอะ เฮ้ยเจ้าเมืองรีบพาเดฟไปที่เมืองเวทมนต์เถอะครับ ก่อนที่เดฟจะขยับตัวได้ เอาละเดฟ นายไปกับฉันซะโดยดี ยังไงซะ นายก็ดิ้นไม่หลุดหรอกนะ ฮะ เดฟหายไปแล้ว ตอนนี้เจ้าเมืองพาเดฟไปที่เมืองเวทมนต์แล้วใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้ฉันให้เดฟไปอยู่ที่เมืองเวทมนต์แล้ว และเขาก็จะไม่มีวันออกมาจากเมืองเวทมนต์โดยเด็ดขาด ฉันก็ต้องขอบคุณนายมากคี ที่นายยอมเสียสละตัวเอง แล้วก็ยอมเจ็บตัวขนาดนี้ ว่าแต่พลังที่ฉันให้นายไป มันก็ได้ผลนะ ฉันขอตัวไปก่อนละ ได้ผลยังไง เอ้า เจ้าเมือง เอ้ย ทำไมเจ้าเมืองหายไปไวจังอะ เดี๋ยวนะ เจ้าเมืองบอกว่าพลังที่เจ้าเมืองได้ให้เรามา มันใช้ได้ผล ได้ผลตอนไหนอะอ๋อ รู้แล้ว ได้ผลตอนที่ ตอนที่เราปล่อยพลังใส่เดฟ จนเดฟล้มลงเมื่อกี้ไง เฮ้ย เย้ เอ้ยเย้ เย้ ในที่สุด ฉันก็ใช้พลังเป็นแล้ว ลูลี่ กลับบ้านเรากันดีกว่า ลูลี่ ทำไมนอนนานจังอะโดนยานอนหลับเข้าไปหรือไงเนี่ย โอ้ยนี่ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วอะทำไม ทำไมไปกันข้ามวันแบบนี้เล่า เฮ้ย แล้วคีมีการสั่งให้ฉันไม่ไปด้วยอีก นี่นาย ฉันเป็นห่วงพวกนายมากเลยนะ ลูลี่ คี เป็นไงบ้างเนี่ย ลูลี่ ตื่นสิลูลี่ ลูลี่ อ้าวนิว ฉันมาแล้ว พวกนายมากันแล้ว ลูลี่ ลูลี่เป็นไรอะฉันว่าลูลี่โดนเวทมนต์ทำให้หลับอะ งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยลูลี่ให้ตื่นก่อนนะ ลูลี่ตื่นสิลูลี่ ตื่นแล้วลูลี่ เอาเถอะคี นายทำอะไรรีบทำก่อนที่ลูลี่จะไม่ไหว ฮะ ฮะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใครอะเอ้า เจ้านาย เออเอ้า คี เฮ้ย เดี๋ยว หน้าฉัน หน้าฉัน ฉันจำได้ว่าล่าสุด หน้าฉัน เดี๋ยวขอไปส่องกระจกก่อนนะ ลูลี่ไปไหนอะเอ้ย ลูลี่อะคงจะรีบไปส่องกระจกอะ เพราะว่าก่อนที่ลูลี่จะสลบไปอะ ลูลี่จำได้ว่าหน้าตัวเองอะกลายเป็นคนแก่ดิ เออจริงด้วย ตอนนี้หน้าลูลี่ไม่แก่นี่นา ว่าแต่ใครช่วยอะเฮ้ย ฉันจำได้ว่าหน้าฉันแก่ เฮ้ย เอ้า ตอนนี้หน้าฉันหายแก่แล้วอะ เอ้า หรือว่าฉันฝันไป ไม่ฝันนะ ฉันจำได้ว่าล่าสุด ฉันคุยกับเดฟ ว่าฉันหน้าแก่ คุยในห้องน้ำนี่แหละ แล้วแล้วทำไม เอายังไงเนี่ย เอาแล้วเดฟหายไปไหนอะฮะนี่เจ้าเมืองมาถึงโลกมนุษย์เลยเหรอ โห ไหนนายบอกว่าเจ้าเมืองจะไม่มาโลกมนุษย์ไง แล้วทำไมเจ้าเมืองถึงลงทุนมาเลยล่ะ ก็เพราะว่าเจ้าเมืองอะเห็นว่าฉันอะโดนเดฟปล่อยพลังใส่รัวๆเลยอะฉันก็เกือบตายอยู่นะ เดฟนี่คือพลังเขาเยอะมากอะเจ้านายคะ เจ้านาย เจ้านาย ลูลี่ ลูลี่หายหน้าแก่แล้วค่ะ ลูลี่ ฉันดีใจนะที่เธอกลับมา เธอโอเคใช่ไหม ลูลี่โอเคค่ะเจ้านาย ลูลี่ ลูลี่โอเคเลย เออว่าแต่เดฟหายไปไหนเหรอคะ ลูลี่จำได้ว่าครั้งสุดท้าย ก่อนที่ลูลี่จะจำอะไรไม่ได้เลยอะลูลี่คุยกับเดฟอยู่นะ ว่าแต่เดฟไปไหนอะคะ ลูลี่ คือว่าตอนนี้เดฟอะกลับไปที่โลกเวทมนต์แล้วนะ เธอคงไม่ได้เจอเดฟอีกตลอดไป ฮะ นี่ลูลี่จะไม่ได้เจอเดฟอีกตลอดไปเลยเหรอ ไม่นะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดไม่มีเดฟ แล้วลูลี่จะอยู่ยังไง ลูลี่อยู่ไม่ได้แน่ๆ ถ้าเกิดไม่มีเดฟ <laughs> ลูลี่อยู่ไม่ได้ <laughs> อย่าบอกนะว่า เออเวทมนต์ที่เดฟทำให้ลูลี่หลงรัก ยังอยู่อีกเหรอ ฮะ ไม่นะเอาละค่ะทุกคนรู้สึกว่าเจ้าเมืองยอมลงทุนมาที่โลกมนุษย์เลยนะคะ เพื่อที่จะพาตัวเดฟกลับไปที่โลกเวทมนต์เพราะไม่งั้นแล้วก็เดฟจะสร้างความวุ่นวายให้กับโลกมนุษย์ต่ออีกแน่ เจ้าเมืองเลยจำเป็นต้องมาพาตัวเดฟกลับไปด้วยตัวเอง แต่ว่ารู้สึกพลังเวทมนต์ของเดฟที่ทำให้ลูลี่ตกหลุมรักนั้น ยังอยู่ในตัวลูลี่นะคะ ลูลี่ก็เลยยังรู้สึกรักเดฟอยู่ ในตอนหน้าจะเป็นตอนจบของความรักของพ่อมดแล้วนะคะ ถ้าเดฟกลับไปอยู่ที่เมืองเวทมนต์จะเป็นยังไง แล้วลูลี่จะหายตกหลุมรักเดฟหรือไม่ ก็ต้องมาดูกันนะคะ ว่าใครจะมาช่วยแก้มนต์ให้ลูลี่ได้เนี่ย ไม่งั้นแล้วก็แซนของเราคงเสียใจแย่เลยนะคะ ที่ลูลี่ยังรักเดฟอยู่ วันนี้ความรักของพ่อมด ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไงเดฟ นายอยู่ในนั้น มีความสุขดีหรือเปล่าล่ะ เจ้าเมือง เจ้าเมืองคิดว่าผมจะออกไปไม่ได้งั้นเหรอ
I know you told your friend you're not okay.
ปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยดิ เว้ย ปล่อย นี่คิด ว่าแค่ลูก
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
กงบ้าๆนี่ เจ้าผมอยู่เหรอ ปล่อยผมเดี๋ยวนี้ ปล่อยดิ ปล่อย
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ฉันไม่มีวัน ปล่อยนายอีกต่อไป เพราะว่าถ้าฉันปล่อยนาย นายก็จะไปสร้าง ความเดือดร้อน
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
ให้กับโลกมนุษย์ อีก เพราะฉะนั้น นาย ต้องอยู่ที่โลกเวทมนต์ตลอดไป
as you fade away.
บ้าบอจริงเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เจ้าเมือง ปล่อยผมเถอะนะเจ้าเมือง
As you fade away.
ผมขอร้อง เจ้าเมือง ปล่อยผมออกไปเถอะ ผมขอร้องแหละเออ
Yeah, I'm about to fade away.
เสียใจ
Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
ด้วยนะเดฟ นายต้องอยู่ที่ เมืองเวทมนต์
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
ไปชั่ว ชีวิต
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in